สวัสดีครับ Forex for you เป็นโบรกเกอร์ที่มีชื่อเสียงในวงการการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้เริ่มต้นที่สนใจในการซื้อขาย Forex โบรกเกอร์นี้มุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นมิตรและง่ายต่อการใช้งาน ด้วยหน้าตาของเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายและการบริการลูกค้าที่ดี นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือการซื้อขายที่ครอบคลุมทุกความต้องการของนักซื้อขายทั้งมือใหม่และมืออาชีพ ข้อดีของ Forex for you ได้แก่ค่าธรรมเนียมที่ต่ำ การเลือกของบัญชีที่หลากหลาย รวมถึงการให้บริการโปรโมชั่นและโบนัสที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่า การฝากเงินและถอนเงินทำได้ง่ายผ่านช่องทางที่หลากหลาย อีกทั้ง Forex for you ยังมีเครื่องมือการซื้อขายที่ครอบคลุมทุกความต้องการ รวมถึงซื้อขายที่สะดวกสบาย เช่น MetaTrader สี่ และ MetaTrader ห้า ที่มีความสามารถในการทำกำไรให้กับนักซื้อขายอย่างมืออาชีพ ด้วยความง่ายในการเริ่มต้นการใช้งาน การให้บริการที่เป็นมิตรและมีความเสถียร รวมถึงเครื่องมือการซื้อขายที่ครบครัน Forex for you เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุน มาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ